สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย เมื่อความโลภและความชั่วของมนุษย์ทำให้เทพเจ้าพิโรธ เทพที่ถูกผนึกไว้ในรูปปั้นจึงตื่นขึ้น และออกมาทำลายล้างคนชั่ว นี่คืออีกหนึ่งในตำนาน kaiju ระดับเทพที่เก่าแก่อันดับต้นๆ กับ Daimajin อภินิหารเจ้าพ่อภูเขียว เรื่องราวจะสนุกสุดมัน และตื่นเต้นขนาดไหนนั้น เราไปรับชมพร้อมกันเลยครับ เรื่องราวเริ่มขึ้นเมื่อตระกูลฮานาบุสะที่เป็นตระกูลซามูไรได้รับชายที่เป็นดั่งอสรพิษมาเลี้ยงในอานัตชายคนที่ว่าก็คือซาบาโนะสุเกะ และเมื่อซาบาโนะสุเกะปีกกล้าขาแข็งขึ้น เขาก็รวบรวมพรรคพวก และก่อกบฏหมายที่จะโค่นล้มตระกูลซามูไรที่ชุบเลี้ยง และเข้ายึดอำนาจ ซาบาโนะสุเกะสั่งลูกน้องให้กำจัดสายเลือดตระกูลซามูไรให้หมดเกลี้ยง โดยในขณะที่สองฝ่ายกำลังต่อสู้ โคเกนตะก็ได้พาโคซาสะกับทาดาฟูมิ ที่เป็นทายาทสองคนสุดท้ายของตระกูลซามูไรหนีจากการตามล่า โคเกนตะพาเด็กทั้งสองหนีมาหลบที่บ้านป้า โดยป้าก็บอกว่ามีสถานที่ที่ไม่มีใครกล้าตามเข้าไปแน่ๆ นั่นก็คือเขาภูเขียวที่เป็นที่จองจำและผนึก Daimajin ไว้ ชาวบ้านแถบนี้หวาดกลัว Daimajin มาก พวกโคเกนตะจึงเดินทางขึ้นไปบนเขาภูเขียว และเข้าไปแอบในถ้ำหลังรูปปั้นที่ผนึก Daimajin ไว้ พวกเขาใช้ชีวิตอยู่ในถ้ำแห่งนี้ยาวนานเป็นเวลา10 ปีจนเติบโตขึ้น อีกด้านหนึ่งหลังจากที่ซามาโนะสุเกะเข้ายึดอำนาจและเป็นใหญ่ในหมู่บ้าน เขาก็บังคับให้ชาวบ้านทำงานหนักเยี่ยงทาสเพื่อสร้างป้อมปราการสำหรับเตรียมทำศึกสู้รบ ชาวบ้านทุกคนต้องทำงานหนักหามรุ่งหามค่ำไม่ได้กลับบ้าน จนป่วยและล้มตายเป็นจำนวนมาก ชาวบ้านต่างวิงวอนต่อเทพเจ้า เพื่อขอให้พวกเขาหลุดพ้นจากการเป็นทาส อีกด้านหนึ่งในขณะที่โคเกนตะกำลังเดินทางลงจากภูเขา และจะเข้าไปในหมู่บ้าน เขาก็โดนทหารฝ่ายซามาโนะสุเกะปิดล้อม และโดนจับตัวไป โคเกนตะโดนทรมานสารพัด แต่เขาก็ไม่ยอมปริปากบอกที่ซ่อนของตระกูลซามูไรที่ยังเหลือรอด พวกซามาโนะสุเกะจึงเอาโคเกนตะไปแขวนประจานเพื่อให้เขาทรมานและตุยอย่างช้าๆ เมื่อโคเกนตะหายตัวไปนานแบบนี้ ป้าชิโนบุจึงรู้แล้วว่าโคเกนตะคงโดนจับตัวไปแล้ว โดยในขณะเดียวกันนั้น ป้าก็พบเด็กคนนี้ เขาคือทาเกะ ทาเกะกำลังจะเดินทางขึ้นไปบนเขาภูเขียว เพื่อไปขอพรให้ Daimajin ช่วย ให้ครอบครัวของเขาและชาวบ้านหลุดพ้นจากการเป็นทาส โดยทาเกะยังบอกอีกว่ามีชายคนหนึ่งถูกจับแขวนประจานและกำลังจะตุยด้วย ป้าได้ยินดังนั้นจึงรู้ได้ทันทีว่าชายที่ทาเกะบอกจะต้องเป็นโคเกนตะแน่ๆ โดยทาดาฟูมิที่แอบฟังอยู่นั้นจึงไม่รอช้าที่จะเดินทางไปช่วยโคเกนตะ ทาดาฟูมิแอบเข้าไปในหมู่บ้าน เขารอจนมืดค่ำ จากนั้นก็ค่อยๆย่องเข้าไปช่วยโคเกนตะ โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าติดกับดักของซามาโนสุเกะเข้าแล้ว ด้วยเหตุนี้ทาดาฟูมิจึงโดนจับตัวไปด้วย และจะโดนซามาโนสุเกะประหารในอีกไม่ช้า เมื่อโคเกนตะกับทาดาฟูมิที่เป็นผู้นำหลักโดนจับตัวไปแล้ว ป้าชิโนบุจึงไม่มีทางเลือก มีแต่จะต้องข่มขวัญซามาโนสุเกะด้วยอำนาจของเทพเจ้าเท่านั้น ป้าชิโนบุจึงเดินทางไปหาซามาโนสุเกะและบอกให้เขาเลิกกดขี่ข่มเหงชาวบ้าน ความชั่วร้ายของเขากำลังทำให้เทพเจ้าพิโรธและขืนยังดึงดันทำชั่ว เทพเจ้าจะปลดปล่อย Daimajin มาทำลายล้างหมู่บ้าน ซามาโนสุเกะฟังแล้วก็ขำกลิ้ง เขาไม่เชื่อสิ่งที่ป้าชิโนบุพูดก่อนจะหยิบดาบขึ้นมากระหน่ำฟาดฟันป้า จนป้าชิโนบุสู้ขิดไปแล้ว ซามาโนสุเกะกลัวว่าจะมีชาวบ้านลุกขึ้นมาต่อต้านเขาเหมือนกับคุณป้า เขาจึงสั่งให้ลูกน้องไปทำลายรูปปั้น Daimajin ทิ้งซะ เพื่อทำลายศรัทธาของเหล่าชาวบ้าน กองทหารของซามาโนสุเกะเดินทางขึ้นไปบนเขาภูเขียว แต่พวกมันก็ดันหลง เดินวนไปมาหาทางไปต่อไม่ได้ พวกทหารกำลังจะยอมแพ้และเดินกลับหมู่บ้าน แต่แล้วพวกมันก็ได้ไปพบกับโคซาสะเข้า พวกมันจึงจับตัวเธอไว้ และบังคับให้เธอนำทางไปที่รูปปั้นที่ผนึก Daimajin ไว้ ไม่นานนักพวกทหารก็มาถึงและช่วยกันทำลายรูปปั้น โดยการใช้ค้อนทุบ พวกทหารตะบี้ตะบันทุบจนมือชาไปหมดแล้ว แต่รูปปั้น Daimajin ก็ไม่เป็นอะไรเลยสักนิด พวกมันจึงใช้เหล็กแหลมตอกลงไปกลางหัวรูปปั้น ใช้เวลาตอกอยู่นานมากกว่าจะตอกเข้า และแล้วพวกทหารก็ต้องช็อก เพราะมีเลือดไหลออกมาจากหัวของรูปปั้น ตำนานที่พวกมันคิดว่าเป็นแค่เรื่องเล่า บัดนี้เป็นจริงขึ้นมาแล้ว จู่ๆก็เกิดฟ้าผ่าและลมกระโชก เกิดแผ่นดินไหว จนหินถล่มลงมาทับพวกทหารจนสู่ขิตเป็นจำนวนมาก แผ่นดินแตกร้าวจนเกิดเป็นรอยแยก สูบกลืนเหล่าทหารหายเข้าไปใต้พื้นโลก ไม่มีทหารคนไหนหนีรอดไปได้ โดยหลังจากเหตุการณ์สงบลงแล้ว โคซาสะก็ได้สวดภาวนาขอร้องให้ Daimajin ช่วยชีวิตทาดาฟูมิและโคเกนตะรวมถึงเหล่าชาวบ้านที่กำลังทนทุกข์ โคซาสะถึงกับจะยอมแลกชีวิต เธอจะกระโดดหน้าผาเพื่อให้ Daimajin ช่วยศรัทธาอันแรงกล้าที่โคซาสะมีให้ บวกกับความชั่วที่ซามาโนสุเกะกระทำมาตลอด10 ปีนั้นได้ทำให้ Daimajin ตื่นขึ้นและจะบุกไปที่หมู่บ้าน Daimajin ได้ทลายภูเขาหินที่จองจำเขาไว้และได้เปลี่ยนจากโหมดสงบนิ่งกลายเป็นโหมดทำลายล้างแล้ว อีกด้านหนึ่งที่หมู่บ้านในขณะที่ซามาโนสุเกะกำลังจะประหารทาดาฟูมิกับโคเกนตะนั้นท้องฟ้าก็มืดคลึ้มเกิดลมพายุและ Daimajin ก็ได้มาถึงแล้ว Daimajin เดินเหยียบย่ำและเหวี่ยงหมัดต่อยหอสังเกตการจนพังพินาศแม้ศัตรูจะเป็นถึงเทพเจ้าแต่ซามาโนสุเกะก็ยังคิดจะสู้เขาสั่งให้ทหารบุกโจมตี Daimajin แต่พวกทหารก็โดนเหยียบจนแบนเป็นกล้วยปิ้งกระสุนปืนไม่สามารถเจาะทะลวงเกราะ Daimajin ได้ Daimajin จ้องมองซามาโนสุเกะด้วยสายตาที่โกรธเกรี้ยวซามาโนสุเกะจึงเพ่นหนีเข้าไปหลบหลังประตูเมืองโดยทิ้งทหารไว้ข้างนอกแต่ Daimajin ก็ต่อยประตูเมืองจนพังพินาศด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นพวกทหารโดนเศษซากปลักหักพังถล่มลงมาทับและโดน Daimajin เหยียบซ้ำจนสู่ขิตเป็นจำนวนมาก Daimajin จะไม่หยุดยั้งจนกว่าจะกำจัดซามาโนะสุเกะได้พวกทหารช่วยกันทำกับดักโซ่เพื่อตรึงร่าง Daimajin ไว้พวกมันกะจะกระชาก Daimajin ให้ล้มแต่กลับเป็นฝ่ายที่โดน Daimajin ฉุดกระชากกับดักโซ่ที่ผูกติดกับเสาบ้านถูกดึงกระชากจนบ้านทั้งหลังถล่มลงมาเป็นจำนวนมากทั้งเมืองโดน Daimajin ทำลายล้างจนกลายเป็นเศษซากพวกทหารไม่มีทางสู้ทำได้แค่เพ่นหนีเพื่อรักษาชีวิตโดยซามาโนซูเกะก็ได้สั่งให้ทหารใช้เครื่องยิงหินโจมตี Daimajin จากนั้นก็จุดไฟเผากิ่งไม้และนำไปปิดล้อม Daimajin ไว้แต่ Daimajin ก็เหวี่ยงแขนสร้างลมพายุและสามารถดับกองไฟตรงหน้าได้สบายมากซามาโนสุเกะหวาดกลัวมากเขาพยายามหนีสุดชีวิตซามาโนสุเกะเห็นลูกน้องโดน Daimajin บดขยี้ให้ตุยอย่างช้าๆโดยในที่สุด Daimajin ก็จับตัวซามาโนสุเกะได้ซามาโนสุเกะโดนกระชากออกมาจากที่ซ่อนแล้วโดน Daimajin จับขึงพืชซามาโนสุเกะพยายามอ้อนวอนขอชีวิตแต่ก็สายไปแล้ว Daimajin ใช้เหล็กแหลมที่ทหารฝากไว้กลางหน้าผากเขาปักลงไปกลางลำตัวของซามาโนสุเกะจนซามาโนสุเกะสู่ขิตไปซะแล้ว แต่หลังจากกำจัดซามาโนสุเกะได้ Daimajin ก็ยังไม่หยุดคลุ้มคลั่งเขายังคงอาละวาดทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าโดยโคซาสะก็ได้โผล่เข้ามาขอร้อง Daimajin อีกครั้งน้ำตาของเธอนั้นทำให้ Daimajin สงบลงได้ Daimajin จึงเปลี่ยนจากโหมดทำลายล้างกลายเป็นโหมดสงบนิ่งและได้กลับไปยังเขาภูเขียวแล้ว ก็จบกันไปแล้วครับกับ Daimajin อภินิหารเจ้าพ่อภูเขียว เพื่อนๆสามารถสนับสนุนค่าขนมแมวเลียให้หนอนๆ โดยการกดสั่งซื้อสินค้าได้ที่ลิงก์ที่ใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด กระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย